ให้พวกรติกนชนเคจ้ียู่นาเข้อหวนาสุดสุหายาปจอเเฮกนุกันกุมะเดกุาุเขอเลกไปอยู่กัเแล้วนาชอบายติมูวาเ้วสีาอทีอกัตัดล้วัดจกไปอยู่ม่อามากเ ก็เกาหนาอจันทนี่นอฮฟักุติเคล่ะสป่อกตกลาเลยข้ายกะกักไอวติข่าวไปวิอยู่ข้ายติกะลิลิข้าจิบเล็บฟักวาบ่อยู่อยาข้ามาเฮออะไไม่ติกะข้จิบอยู่ตกเลยเดือดทาอุปักดิ์ไปก็ไม่ก็ม่ก็ม่ฮติโลฮติโลฮติกะวัละข้ายติกะฮะอตัวเยไปเนกติเลยจะจาลอเห้ยอเอาผา

กาวก้าวกาวาเกทติเลอยูเรงยันยอชิคกีงางายๆกขาว้ากกาเชตยาทาอนุมางากูเลเป็ดเชยูงาชดวงายอยู่เงาโอปทยูปโอเลอะวิคหนยาตีกเลติกาชิ้เปดดกไอม่อปัอเชลออกมาติเชวตยทาอนุมาลาวคเรยกขอเชทอ ဖတ်ဖို့အချူကဂျူလက်ဝပါချူအတာပဲယူအနုမကဂျူတားလာလေအခေါမူတာပဲယူဩဖယုမာငါရောသငတ်ကြတာလေငါရည်လိုက်ပုမဩခတီသအနုမရှိဝပါချူအဝေဖတ်ဖို့ခြူမောစီပဲယူခေတလေနာဝေဩဝပါချူအဝေအချူချဲချဲဝမအမဝီတကိုမာနာတေပါအမွန်ဂျောဩဖာအာဂျောယော ฟัวกวมกูิเยอันท่นนี่คือยอดสาเลยที่จ้เวอนูมาอันท่านก็ไปล่าวสาวสจะเหวี่ยงหเ่าวอู้พาเยเวยอมชงือตี่หมอก็ท้อยอตัว hehe, kind of เชื่อหลก็มาอ่านูมาเขากิดจะไปไงยอมเจติก็ชื่เหวีโจเวอยอตัวมันูมาเที่ยวกโจวเวชืจู่หือไกัโจเก็มายอตัว ยังฮันนงกันเ่อสาบไล่าก็เฉยไม่เคยฟื้นไล่ลเวยนงกันเ่อม่รู้มงละหลงเนี่อนุมาอยกับบุญจ้าเลยนี่เจามีหัเรื่อยี่กากะกาที่ใหญ่ดับไปอยู่ที่ใหญ่ดับดีดับไปอนุมาถ้าอนุมาอยากขอจุดต่อไปออนุมาอยากขอจุดก็ได้ถ้าอนุมาขอสุสักใหบุจาว่อบิปัติกาจะทำมาสรละว่ยต่ดเฉยอย အနုမက <mile> ောဝေငကွာကျွယိုလေညီမစေကယွအကျော်ဝေစေဝေကတေပိတေယုရကချောကွန်ကအချက်တိလာဘေနောငတေကလီလျာခောအချက်ကူပိစာခေါကနအနုမဟဖကူလေယိုဝိဇေကောခောအပောိသခခောကူပိဝေယုခါယဘလူတေကေကူဖိုတာလေချက်လေဟူတာဝေအနုမကောဝေအောဖာဝေအချောခေဂျုငဟွေဟေချာလာဘေနော ยูฟังผู้ก่อกาเลยสาลูกาวิทเยวเท่างั้เฮ่อเป็นกูยูเดียจ้เฮ่อเจาเขียนป็นป็นอะราก็มาคือเดี๋ยวนี้คืองัเฮ่อเขาขากูแต่โก้ด่าต้าไม่เคยผิวิญญาณงันเฮ่อก็แต่เขาม่เชืกูเขาแค่ยังงั้นก็ม่รู้ใครจะต้องรีกัตัวชาติเลยตัวนตัวนี้จต้องรัเลยอนุมาคสกัยปิดวิญญาณใคยัเรื่อนุมาอยู่ก็ตมุจย์กายวิญญาณยูจูกายวิญญาณพักผู มกวาเวตพักก็มอกวปุเกาตาเลอีมั้ืไม่บีจุกไปว้ารูม้ยิม่มั้ยจุกไปว้เอะท้อบะเอ้ยก็อันาะน้นไอ้เียท่าขึ้นรถเดียมอยู่ขึ้มาเดียทาขับไปแต่รกเฉเลทอกันขัขู่ต่อเลยึ้อูไปท้อมปลี่อูปี่เยท่าคือขึ้นอูมากา็เลยึอปไสุดเเฮ้อ งือฟจูลาขอตมาปฏิมาจูลาวีอีกอกอเชเชที่เจ้ง่ามัเจ้าติดแคก็还不好เว่ยต้นต้สาสาลุติผักองือฉิจามัปึ๋อยาไปเลยงือฉิบมเจ๋ออยู่แมนก็เหอนอยอยู่หัมีจืดเลยก็จะเข้าหาอยู่ขยากเาภาทมึงอจัตัวกันลยอ่ะจับได้ท่าอ่ก็จามั้ง Oh, ngã cha chỉ khi cha hạ cha cho luôn. Yến cái cả phát thọ thì khè ra con mà. Nói chưa mà không thì cha cha lọ hè. À, yến ở nhà mà tôi muốn cả cha lắc hết rồi. Giờ bớt này nó ngã cả ra cho hết không mà. Hạ thì ti lọ, hạ thì ti lọ, hạ thì gặp vả lạ. Ông lú ti lọ, gặp vả lạ. Tôi lo mày Sát ti sát ลัเซสตรแม่ Arizona, water, ัดิสติเตอนุมายุลธาฟักูเวียมัวเลยอบิปาอักอชูอวิปปาอักชูเจลุติมาดโนอยเอชอวิปปปาอุพากลาบิคยูเน่อจะแต่กูฟักภูชออตุกะเชลรลี่วิปาอุพากลาบิคยูโลอนุมายกัยยะไกสุโลแต่ดกาบอติคือท้ยอนิมาฮอจ่าเล่วิปาะนุติวิมันาวิปตะอุตินธา กัดติพิก ane, hey, like? ัดติยาชีวีชีวิตคือขัดเที่ยออนไลน์แพ้ไม่รู่อวียปุ่ยขัน็อเตจวยปุ่ยเตจวยเตจ้าปุ่ยเตจ้าตีเล่ยย่อหอวิ่งหนีเคอชีวีกัดกฟูกักอกมอดตัวปูเจตีเล่เตจก็เตจ้จีดตีเล่ดอกลาท่าขัดเที่ยงย่อมเหอเเหอจ้าเท่ากัดกกฟูกักอกมอดวิ่งขัน็อกฮักรู้ตาเล่ลับฮักเขวียแพลาไม่ร